ไม่ถามเราเป็นตำรวจไม่เคย แล้วเราไม่ได้ไม่ได้นี่เพราะประชาชนก็จะมองอยู่เฮ้ยไม่ใช่ทำใครไม่ฟังแล้วก็บอกเราถึงไหนเราก็ไปเรื่อยๆนะครับมันต้อง
ที่คุยกับเขาเบื้องต้นนี่เขาให้การยังไง
คือเขาเขาอย่างตอนนี้เดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนก่อนตอนนี้เขาก็ไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยแหละเรามาพี่ก็ไม่ได้คุยรายรายละเอียดกับเขาเพราะมันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ณตอน
แต่เราขอหมายค้นน่ะเราเข้าทั้งหมดสิบเจ็ดจุด
สิบเจ็ด อืม
แล้วก็เรา เก้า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 หมาย นะฮะเข้าค้นสิบเจ็ดจุดเก้าหมายตอนนี้เราเข้าเข้าได้สิบหก เข้าหมดแล้ว เก้า
เก้าจับได้แปด
อ๋อเก้าเราจับได้แปด นี้เมื่อเช้า
พี่กำชับยังไงบ้างทีนี้
คือพี่บอกพยานหลักฐานถึงถึง ก็ถึงคือทำตามพยานหลักฐานเนี่ยแล้ว ใครที่บอกพี่ก็บอกเขาบอกว่าที่ใครบอกว่า เดี๋ยวเคลียร์แล้วไม่ต้องห่วงยังยังเดินได้เดี๋ยวต่อแน่นอนนะครับไม่มีไม่มีแล้วพี่กำชับทีมบอกว่าห้ามแตะต้องเรื่องผลประโยชน์เลยห้ามเด็ดขาดใครจะมาวิ่งใครจะมาอะไรไม่ได้ ไม่ไม่เอาเพราะว่าเป็นที่คนสนใจมันไม่เอา นี่นี่คือชัดเจนแล้วพี่เขาเตือนก็บอกว่าถ้าใครมาติดต่อบอกว่าต้อง เดี๋ยวใส่ตังค์นะมาวิ่งได้นะก็คุณก็เสียฟรีแล้วกัน แล้วกันเพราะว่าเราก็ทราบว่าตามพยานหลักฐานที่เตือนไว้เลยนะเพื่อเราไปแล้วไม่มีไม่มีใครไปวิ่งเต้นช่วยคุณหรอกผมทำตามพยานหลักฐาน
แสดงว่าที่ผ่านมามีมีการกล่าวอ้างเรื่องของการ
ก็มีการกล่าวอ้างวันนั้นพี่ก็คุยเนี่ยเพื่อนพี่ก็จะต่อเคสเคสต่ออีกแล้วเรารวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดแล้วแต่นี้ คือคือถ้ามันไม่ชัดเจนอ่ะพอขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมขึ้นไปที่อัยการไปศาลแล้วไม่อยากให้ไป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 ยกฟ้องสั่งไม่ฟ้องอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูว่ากระบวนการมันกระบวนการยุติธรรมมันมันไม่ยุติธรรมแต่จริงๆอ่ะพยานหลักฐานที่ขึ้นไปมันอ่อนเราต้องต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับงั้นถ้าเราทำเนี่ยถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนมันไม่ชัดเจนจริงอย่าขึ้นไปขึ้นไปก็มองว่าเป็นมวยล้มต้มคนดูอีก แต่พี่ต้องต้องเข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยเราทำตามพยานหลักฐานเพราะพวกนี้เขาก็เขาก็แทรกสอดแทรกบัญชีมันไป บัญชีม้ามั่งอะไรมั่งแต่เราก็พยายามแก้ปัญหาทั้งหมด ถึงใครก็ว่ากันตามพยานหลักฐาน ครับ ขอบคุณครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online